ตอนนี้ก็อยู่ช่อง Icezy Cream วันนี้เราก็จะมาทำ vlog หนึ่งวันกันนะคะทุกคนแต่กระเซิงกระเซิงหน่อยนะ แบบรีบมามากแล้วก็คือไม่ได้ถ่าย เออ เป็นไงล่ะนี่เราก็อยู่ที่ร้านขายของกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวเพื่อนกันว่ามีใครบ้าง นี่นะคะก็คือเบลนะคะ นี่ก็คือบอส จะมากินข้าวกันก่อนนะคะ เป็นข้าวหมูอะไรวะ อ๋อ หมูกระเทียมไข่ดาวนะคะนี่คือเราจะต้องขออภัยเสียงลมด้วยนะคะ เพราะตอนนี้อยู่ใกล้พัดลม ก็จะกินไปดูหนังไปนะคะทุกคน มา นี่ก็จะมีไข่แล้วก็หมูนะคะ โอ้โอ้ไข่หล่นแล้วโอ้ยแล้วเราต้องตักข้าวน้อยๆ อืมเอาใหม่ อืมประมาณนี้เลย ขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าตอนกลางวันมีกับข้าวอะไร
One hour later.
เป็นตอนกลางวันแล้วนะคะทุกคน เอ่อเราก็จะมากินกับข้าวนะคะกลางวันของเราก็จะมีนี่เลยนะคะ เป็นรสเอ่ออะไรนะ ไก่ข้าวโพดใช่ไหม
ใช่
เป็นแบบเด็กนะลองแบบว่า ยอดวัยอะไรอย่างนี้ อันนี้ของเพื่อนก็เป็นต้มยำกุ้งนะเขาไม่ได้จ่าย ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้ เอามันเดือดกันนะทุกคน ใช่ไหมเราก็จะให้โบนัสชิมนะว่ามันเป็นยังไงไปกัน ลองชิมซิอร่อยไหม
ไม่ได้ ต้องชิมนะ
มันไม่เผ็ดด้วย กินเลย
ชิมนะไม่ได้ให้กิน
อ้าวไม่โฟกัสอีก เป็นไง
ไม่ชิม
อร่อยปะ เอาไม่โฟกัสอ่ะ อร่อยปะ
โอ้น้ำร้อน
<laughs> บอกไปนะคะว่ามันมีเกมให้เล่นด้วยนี่นะ มากินกันเลย จะบอกว่า มันจืดมากแล้วก็ จืดแบบไม่ได้จืดขนาดนั้นอ่ะก็จะมีผงแบบ ผงข้าวโพดอยู่นะ แล้วก็มีเอ่มอะไรวะเรียกอะไรไม่รู้อะแล้วก็ ข้าวโพด อืม แล้วก็ผักชีนะ ก็เด็กกินได้อร่อยมาก ขออนุญาตไปกินก่อนครับ ก็ตกแล้วจ้า โอเค ตอนแรกตกหนักกว่านี้อีกแต่ว่าเขาไม่ให้เล่นโทรศัพท์ เดี๋ยวฟ้าผ่า เป็นเวลาสี่โมงสามสิบสองแล้ว ว้าวกำลังจะกลับบ้านกันนะทุกคน ไปเจอกัน ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ
사랑을 좀 주세요. 사랑이 모자라요. 매일매일 자라는 사랑을 그녀.